คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของโชคลาภพีระมิดโชคลาภพีระมิดงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โชคลาภพีระมิดให้ชุดสองตัวให้ หนึ่ง หก เจ็ด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาโชคลาภพีระมิดให้เก้าสิบ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์เก้าให้เก้าสิบออกศูนย์เก้าถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้โชคลาภพีระมิดจะจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับมาต่อได้อาจารย์ปนวัฒน์งวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์ปนวัฒน์ให้เลขเก้ากับเลขสองชุดสองตัวให้ถ้าเลขเก้ามันก็จะมี เก้าห้า เก้าหก ชุดสามตัวให้ เก้าสองห้า หนึ่งเก้าเก้า ถ้าเลขสองมันก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ปนวัฒน์ให้เจ็ดสองผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสองเจ็ดสองให้เจ็ดสองออกเจ็ดสองถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อาจารย์ปนวัฒน์อยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับต่อมหาฤกษ์เด่นงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาฤกษ์เด่นให้เลขหก เลขสี่ เลขหนึ่ง เลขแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมามหาฤกษ์เด่นให้เลขเจ็ดกับเลขเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสองเจ็ดสองเลขท้ายสองตัวศูนย์เก้าให้เลขเจ็ดกับเลขเก้าเลขเจ็ดเข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งเลขเก้าเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้มหาฤกษ์เด่นยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับต่ออัสมาพรงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัสมาพรให้เลขสามกับเลขศูนย์ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ชุดสามตัวให้ สาม ศูนย์ สอง สอง สี่ สาม แปด สาม หก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอัสมาพรให้เลขเจ็ดกับเลขสองผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสองเจ็ดสองให้เลขเจ็ดกับเลขสองเลขเจ็ดเข้าหลักสิบเลขสองเข้าหลักร้อยและหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้อัสมาพรอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับต่อพลังเนตรงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลังเนตรให้เลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพลังเนตรให้เลขสอง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออกสองเจ็ดสองให้เลขสอง เลขสองเข้าหลักร้อยและหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้พลังเนตรยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาตอนครับต่อโยสิตางวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โยสิตาให้เลขเก้าตัวเดียวให้เลขเก้าชุดสองตัวให้ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ชุดสามตัวให้ เก้าห้าสาม สี่เก้าเก้า เจ็ดแปดเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาโยสิตาให้เลขศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์เก้าให้เลขศูนย์เลขศูนย์เข้าหลักสิบของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้โยสิตายังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาตอนครับต่อณัฐพัฒน์งวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณัฐพัฒน์ให้เลขสี่กับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่สามถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดสองชุดสามตัวให้ สี่ห้าสอง แปดสี่เจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาณัฐพัฒน์ให้เลขเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออกสองเจ็ดสองให้เลขเจ็ดเลขเจ็ดเข้าหลักสิบของเลขท้าย สามตัวท้ายที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ณัฐพัฒน์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับต่ออัศจรรย์ดาวตกงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัศจรรย์ดาวตกให้เลขห้ากับเลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสามชุดสามตัวให้ ห้าสองสาม หนึ่งสองห้า ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อัศจรรย์ดาวตกจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับต่อเพชรอำไพงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพชรอำไพให้สองชุดชุดแรกให้เลขสี่เลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขห้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่สอง สี่สามและอีกชุดหนึ่งให้เลขเจ็ดเลขหกเลขเก้าเลขศูนย์ชุดสองตัวให้ถ้าเลขหกมาก็จะมีหกศูนย์ หกหนึ่งถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสามสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เพชรอำไพจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนครับต่อศุภาวรรณงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศุภาวรรณให้เลขหนึ่งตัวเดียวให้เลขหนึ่งชุดสองตัวให้ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ชุดสามตัวให้ หนึ่งสองสี่ ห้าหกหนึ่ง สี่หนึ่งศูนย์ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ศุภาวรรณจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับต่อจันทรการงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จันทรการให้เลขแปดตัวเดียวให้เลขแปดชุดสองตัวให้ แปดสอง แปดสาม ชุดสามตัวให้ แปดห้าเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้จันทรการจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับต่อวัสุลมงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัสุลมให้เลขสามกับเลขสี่ชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก ชุดสามตัวให้ สี่สามแปด สองสามสี่ สี่ศูนย์สอง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้วัสุลมจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับต่อดานุสรณ์งวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดานุสรณ์ให้เลขสามกับเลขห้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมันก็จะมี สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด ชุดสามตัวให้ สามศูนย์สอง สามห้าห้า เจ็ดแปดสาม ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ดานุสรณ์จะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับต่อสุธารสงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุธารสให้เลขศูนย์เลขเจ็ดเลขสอง ชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ชุดสามตัวให้ สอง เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้สุธารสจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง ชุดเด่น สี่หกเก้า เจ็ดหกเก้า สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ